ฮันนี้ดูไว้อิ่มอ่ะฮะ <laughs> ข้างบนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ปูพาทุกคนมาเล่นหิมะกันนะ มาเล่น Schlitten fahren นะคะ ตอนนี้เดินขึ้นมาบนภูเขาแล้วนะคะ สูงมาก เพราะว่าลิฟต์เขาไม่ทำ กระเช้าอ่ะเขาไม่เปิดให้บริการนะคะ เพราะว่าช่วง ช่วงนี้ โอ๊ย เฮ้ยดู เฮ้ย ครึ่งเขาอ่ะ อ้าว ดู ลม ดู ทุกคนดู มัน มันลึกมากแล้วมัน ดู ไอ้ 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 นี่คือรอยที่ปูตกลงไปนะ มันบูบเหมือนดูเด็ดลึกมากเลย
Ja, das ist jetzt. Ja, hier stehen. Gehen wir das Weg.
Yeah, this way, yeah?
Ja, weil da ist ja zu tief und geht ja schlecht. Und zum Fahren kann man auch das Weg jetzt nehmen.
Okay,
Warte mal.
dann fahren. Gehen wir.
Ich habe halt eben probiert, funktioniert.
Funktioniert, gell? ทางนี้เราขึ้นไปไม่ได้นะ หิม หิมะมันลึกมาก นี่นะคะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนทาง ทางเดินไปข้างบนนะคะ เพราะว่าทางที่ว่าปูเดินไปเมื่อกี้ หิมะมันลึกมาก มันเดินไปไม่ได้ กลัวมันแบบตกหล่มเหมือนเมื่อกี้อีกนะ ก็เลยสามีก็เลยเปลี่ยนอีกไปอีกทางหนึ่งไอ้ฮันนี่เบรมเซ่เบรมเซ่ไอ้ <laughs> ดูความหนาของหิมะนะคะทุกคน หนามาก ขึ้นมาแล้ว <laughs> กำลังขึ้นมาละ ไถลลงไปเมื่อกี้
Ah.
<laughs> ฮะ
Warte mal, die kennen von oben, ich mach Video.
โอเค
Ja.
เอาไป
Bye bye.
ฮ
Aufnehmen.
ฮะ Nochmal bitte. It hard. <laughs> Ist nicht so.
Okay.
Kann Sie?
Ja. Ja, dich kennt sie. Ich dachte, du fährst weiter. Mhm.
<laughs> Yeah. อ้าวฮัลโหลป้า ตอนนี้เหลือปูอยู่คนเดียว สามีกับพ่อแวะไป จิ้งจ่อง หายใจเลย ปล่อยให้เราเดินอยู่คนเดียว หิมะทั้งนั้นเลยหนาตึ๊บเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มีคนเดินตามขึ้นมาละ เดินขึ้นไปค่ะ หิมะหนามาก ไอ้ตรงตรงเนินๆน่ะ ปูไถลไม่ได้เพราะว่าหิมะมันหนาเกิน หิมะเริ่มตกอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวยังไงปูต้องขอลาไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูด้วยนะ แล้วที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปูด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปูนะคะ โอ้ยริมฝีปากปูพูดไม่ค่อยออกมันแข็ง <laughs> นี่หิมะมันเริ่ม ตกมาอีกแล้ว